ยังไง เฮ้ยสบายแล้วเนี่ยมีเดียวหน้าฮิวแบบหลักล้านอะ โอ้แต่ตีไม่เข้าเลยอะแต่ตีไม่เข้าเลยอะตอนเนี้ยคลิปนี้คือจะไม่มีคนตายนะทุกคนเพราะว่าแบบถ้ามีคนตายก็โทษเดียวหน้าฮิวไม่ดีพอนะ
<laughs> รูปเกมค่ะมือใหม่ค่ะเพิ่งเล่นเลยค่ะ
ครึ่งครึ่งครึ่งหลอดอุ้ยอุ้ยทำไมเลือดมันลดเยอะอะเมื่อกี้ทุกคน
เคยปะเนี่ย เป็นนะเป็น
Damage for damage อะดิ damage เราไม่มีหรอก <laughs> มันโดน overload กระเด็นแล้วก็แทกพื้นนะดิมันเลยเจ็บ
อยากเติมเกมนั้นอยากเติมเกมนี้ร้านนี้ตอบโจทย์กับ YADA Game Center ร้านเติมเกมยอดนิยมที่ใครๆก็รู้จักมีเกมให้เติมอย่างหลากหลายไม่ว่าจะเล่นเกมไหนก็มีหมดอย่าลืมนะครับเติมเกมต้องที่ YADA Game Center สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้งคุงด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ฮะรวมแก๊งแมวปะทะมอน Sappho Amidst the Waves ไม่ไหวก็ต้องไหว วันนี้นะครับเรียกว่านัตตี้เป็นแก๊งแมวทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแมวจริงหรือว่าแมวทิพย์นะครับมาตีเจ้ามอนที่ทุกคนเห็นอยู่หน้าจอณขณะนี้นะฮะ Sappho Amidst the Waves นะครับผมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะแล้วแน่นอนเช่นเคยนะครับเราไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมวันนี้เรามีคนมาแบกแล้วนะครับคนนี้เขาเรียกว่าเก่งมากๆเลยนะครับจากน้องแมรี่จากแมรี่ไซรัป
<laughs> อันยังค่ะแมรี่ค่ะจากช่องแมรี่ไซรัปค่ะ
แมรี่เป็นตัวละครอะไรเอ่ยวันนี้
เดี๋ยวนะค่ะแบกกี่โมงเนี่ย
นี่แหละเดี๋ยวหน้า DPS นะทุกคนแมรี่ไม่ได้กล่าว <laughs> น้องๆในถั่วแปะ Family ทั้งสองคนนะครับคนแรกเลยสวัสดีทางด้านของมอส OverMos Channel
ครับ สวัสดีครับ
มาเป็นตัวละครอะไรเอ่ย
เป็นเคอร์ฉิงครับผม
เป็นเคอร์ชิงนั่นเองหน่อแมวนะฮะแล้วไปกันที่คนถัดไปฮะสวัสดีทางด้านของน้องหมีพู
สวัสดีครับ
วันนี้หมีพูเป็นตัวละครอะไรเอ่ย
เป็นขาที่นะ
คาชินะนั่นเองนะฮะส่วนผมเองก็เป็นทางด้านของ Dehya นั่นเองก็เป็นแมวสี่เมืองเลยนะ แมวสี่เมืองเลยแล้วก็ จริงๆมอนตัวเนี้ยเราก็ไม่ค่อยอยากตีเขานะเพราะเขาก็ไม่ทำร้ายเราด้วยนะเนี่ยดูสิเขาก็เล่นของเขาไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็แถมแบบมีสัตว์ต่างๆมาฟังเพลงนู่นนี่นั่น แต่แมรี่บอกว่าไม่ได้หนูอยากตีค่ะพี่พี่ก็ต้องทำตามที่แมรี่บอกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนไม่อยากตีเลยอ่ะไม่อยากทำร้ายนางเลยอ่ะทำไมแมรี่เป็นคนแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวนะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ค่ะ ข่าวปลอมค่ะข่าวปลอม
โอเคโอเคนี่เดี๋ยวเราจะให้มอสแบกนะมอสแบบเคอร์ C6 ไงเขาดว
อ่า
งดีมากอะได้เคอร์ C6 เลยนะทุกคน
เกลือหรือเปล่า
อ่ะถ้าพร้อมแล้วแมรี่เราเริ่มเลยไหมปลุกนางเลยไหม
พี่ปลุกเลย
ต้องมีคนเปิดแล้วล่ะเปิดแล้วตอนนี้มีคนเปิดแล้ว
เอาเลย
เอ
เฮ้ย
อเอาเลยเอาเลยยังไงยังไง เฮ้ยสบายแล้วเนี่ยมีเดียวหน้าฮิวแบบหลักล้านอ่ะ โหแต่ตีไม่เข้าเลยอ่ะแต่ตีไม่เข้าเลยอ่ะตอนเนี้ย
บัฟให้บัฟให้บัฟให้แพ็กใหม่แพ็กมึงใหม่
เฮ้ยได้อยู่นะ เอ
แรงมากแรงมาก
อได้อยู่ได้อยู่นี่
โอ้สตูมตีแรงมาก
โอ้โห
ใช่มันตีแรงมากเลือดเป็นเท่าไหร่นะเนี่ยมันเลเวล103เลือด3 ล้านปะ ถ้าไม่จำไม่ผิดนะมันไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นางอยู่นี่
แหมแต่
ได้อยู่นะเนี่ยอุ้ยแต่นางเจ็บอ่ะดูนางร้องสิ ปาตีครับตีไป
อ้าว
เออปีน
โอ้ยแรงแรง
ปีนปีน
เฮ้ยมันคลิปนี้คือจะไม่มีคนตายนะทุกคนเพราะว่าแบบถ้ามีคนตายก็โทษเดียวหน้าฮิวไม่ดีพอนะ
ลูกเจี๊ยบค่ะมือใหม่ค่ะเพิ่งเล่นเลยค่ะ
ตีตีตี นี่เนี่ย
สบายแล้วเนี่ยโอ้โห
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
โอ้ยโดนโดน
เอ้ยเอ้ยเลือด
เอ ออยู่ไหนอะอยู่ไหนล่ะนางมา
หาย
ฟาดฟาด ได้อยู่นะเนี่ย
บัฟแล้วบัฟแล้ว
ออมก่อนออมก่อน มาอยู่ไหนแล้วหาตัวไม่เจอ
แรงมากแรงมาก
บัฟแล้วบัฟแล้วบัฟแล้วเฮ้ยแล้ว
หาตัวยากหาตัวเย็นมานี่
มองไม่ออกเลยอะ
กลัวแบบว่ากลัวมันออกเกินแล้วมันรีอะซวยเลย ไป
เอ้ยเมื่อกี้โยนเมื่อกี้เจ๊โยนขวดไอ้นี่ปะเนี่ยระเบิดปะเนี่ย
ครึ่งหลอดอุ้ยทำไมเลือดมันลดเยอะอะเมื่อกี้ทุกคน
แบนนะแบน
Damage for damage อะดี damage เราไม่มีหรอก <laughs> มันโดน overload กระเด็นแล้วก็แทกพื้นนี่ดิมันเลยเจ็บ
ไอ้ ชิวนะชิวนะวันเนี้ย
หิวคนแบกเยอะ
อ้าวไปไหนแล้วล่ะโอ๊ยต่อยมั่วแล้วพี่เนี่ย <laughs> ต่อยไปผิดทางไหนน่ะนางอยู่ไหนนะนางอยู่ไหนหาก่อน มันดูยากเนาะ นางอยู่นี่นางอยู่นี่นางอยู่นี่
มันก็นิดหนึ่งพี่ เจ๊ชอบวิ่งไงพี่
เจ๊แบบว่าไม่อยู่กันโอ๊ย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 พี่ตกพี่ตกพี่ตกทุกคน
เจ๊มีหน้ากระติกแล้ววิ่งไปเรื่อย
<laughs> ตกเหว
เอา
เดี๋ยว
ตากล้องร่วงเอาตากล้องร่วง
โอ๊ย
เออ
โอ๊ย ลำบากในการแบบว่า เสียวอะเสียวตก เฮ้ยเดี๋ยวมันจะตกปะนะนางจะตกจะตกนะจะตกนะทุกคนทุกคนเอากลับเข้าไปก่อนไหม โอเคนางอยู่นี่ยังนี่มา ตรงนี้แหละไปครับไปครับ ปับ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 
เอาไปไหนแล้วเอา
มอนหายอีกแล้ว
โอ้หายเก่ง
<laughs> หาไม่เจออ๋ออยู่นี่
นี่อยู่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 นี่
บินนะเนี่ย ตอนตัวนี้บินได้ปะฮะทำไมมัน
สไลด์เก่งมากฮะ
หายไปไหน
กลัวอย่างเดียวครับมากลัวมันจะสไลด์ตกเหวนี่แหละสวยสุดเลย ไปครับไปครับมัดมัดมัดโดนเปล่าไม่รู้นะน่าจะโดนแหละ วินิดเดียวทุกคนนิดเดียว ทุกคน มาขนาดนี้ฮะ เดียวหน้าเราหายไปไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงทำ damage อยู่นะตรงนี้ เฮ้ย damage เดียวหน้าเท่าไหร่เนี่ยลองทำ skill ให้ดูหน่อยสิ
เมื่อกี้ชาร์จยิงไป500,000นะคะ
อุ้ยเวอร์มาก
เฮ้ย
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยไปนู่นอีกแล้วสไลด์เก่งเออนั่นแหละไปโอ้ เฮ้ยจะบอกนั้นนางจะตุยแล้วอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นทุกคน อุ้ย
โอ้โ
โอ้ยโดนอะไรอ่ะ
เอ้า
ห
หายเลย
กระแทกพื้นตายเหรอ
เมื่อกี้มันโดน
เอ้า ที่มันลอยฟ้าแล้วก็ร่วงลงมาตายอ่ะ
อะไรอ่ะอุ้ยได้ชิเมนด้วยนะฮะแต่ก็เรียกได้ว่าเฮ้ยจบเร็วมากเป็นการตีมอนที่จบ
โหดมาก
ไวมากๆทุกคนคือก่อนหน้านี้ ในมัดแลนอะ แบบมันไม่ได้ขนาดเนี้ยคืออันนี้คือจบเร็วมากจบเร็วกว่าที่คิดไปเยอะเลยอะทุกคน เราแถมหน่อยไหมเราแถมให้คุณดูหน่อยไหม คือคลิปมันสั้นมากเลยตอนนี้ <laughs> เราแถม
ดีแล้วค่ะจบเร็วดีแล้ว
อ้าวเหรอเลยดีแล้วเหรอ
ดีแล้วใจคอไม่ดีอยู่เมื่อกี้ที่ได้รถแบบวูบนึงอะ
<laughs>
ใจเสียละ
โอเคโอเคก็ได้อ่ะเป็นไงกันบ้างครับทุกคนเฮ้ยอันเนี้ยถ้าเทียบมอนถึกในนัดแลนที่เราทำคลิปมาณตอนนี้เนาะเรารู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะง่ายที่สุดแหละคือไวมากแป๊บเดียวเองอ่ะคือแบบไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้นะฮะถ้าเทียบกับ2ตัวก่อนหน้าที่เราไปทำคลิปมาอันนั้นหนักกว่าเยอะเลยนะครับก็คราวนี้มันจะเหลือมอนถึกในนัดแลนณ patch ปัจจุบันเนาะที่เราทำก็คือ 5.1 เนี่ยคือเหลือไอ้เจ้าเต่านั่นแหละซึ่งไม่รู้ว่าเจ้าเต่าเนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหนก็ต้องรอดูในครั้งถัดไปนะครับวันนี้พวกเราทั้ง4คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
แล้วเจอกัน
ค่ะ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้